คุณผู้ชมคะในช่วงเวลาที่บ้านเมืองเราเกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมเรื่องของพายุเรื่องของดินโคลนถล่มอะไรก็แล้วแต่เรามักจะเห็นภาพความประทับใจที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราก็คือมีทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องประชาชนในชุมชนเองออกมาช่วยเหลือกันแต่ที่มากไปกว่านั้นเราก็จะเห็นองค์กรต่างๆนะคะที่ออกมาให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแบ่งเบาบรรเทาทุกข์ให้เกิดขึ้นอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อช่วงต้นมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยน่าจะเป็นชื่อที่ประสบกนิกรชาวไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีวันนี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะกับมูลนิธินี้ว่าจะเป็นต้นแบบแห่งการบรรเทาทุกข์ได้อย่างไรมีวิธีการทำงานอย่างไรและที่ผ่านมาจุดเริ่มต้นของมูลนิธินี้เป็นอย่างไรวันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปร่วมกันในรายการนะคะกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะคุณวีรศักดิ์โคสุรัตน์กรรมการบริหารมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะวันนี้เจอกันนะคะเพื่อที่จะพูดคุยเรื่องของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยซึ่ง
ครับ
เชื่อว่าพี่น้องคนไทยได้ยินชื่อนี้กันเป็นอย่างดีแล้วก็หลายคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยก็คงมีโอกาสที่จะได้รับไม่ว่าจะเป็นถุงยังชีพพระราชทานนะคะต่างๆมากันต่อเนื่องกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะต้องย้อนกลับไปนิดนึงหลายท่านอาจจะเคยมีโอกาสได้เข้าไปอ่านประวัติหรืออะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้ลองมาเรียนรู้และพูดคุยกันไปพร้อมกันเพราะเรากำลังจะมีงานสำคัญเกิดขึ้นด้วยเป็นประจำทุกปีด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นประจำทุกปี
แต่ก่อนจะไปถึงงานตรงนั้นให้ท่านเล่านิดนึงได้ไหมคะว่าความเป็นมาของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเริ่มต้นมาได้อย่างไรคะ
เริ่มต้นในปี 2538 ช่วงนั้นผมจำได้ดีเพราะว่าผมเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลเกิดน้ำท่วมใหญ่ในประเทศไทยท่วมตั้งแต่ภาคเหนือตอนล่างยันมาถึงภาคกลางเต็มที่เลยนะครับ20
ค่ะ ค่ะ
กว่าจังหวัดเนี่ยท่วมกันแบบอย่างมาก
ค่ะ
ในการท่วมนั้นเนี่ยก็ผู้คนก็พยายามที่จะออกมาช่วยเป็นความจริงอย่างที่ท่านผู้ดำเนินรายการได้อธิบายไว้ว่าเวลาที่มันเกิดภัยพิบัติชนิดใดก็ตามเนี่ยคนไทยมีน้ำใจครับออกมาช่วยกันในกรณีนี้นี่ก็เป็นเรื่องที่น้ำพระทัยและน้ำพระราชหฤทัยของเจ้านายท่านก็ทรงเป็นห่วงเป็นใย และครั้งหนึ่งเนี่ยณเวลานั้นเนี่ย พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศพระอิสริยศณขณะนั้น
ค่ะ
ท่านก็ทรงเรือ ออกไปกับพวกกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยออกไปเยี่ยมราษฎรแล้วก็
ค่ะ
ส่งมอบความช่วยเหลือต่างๆตอนนั้นจำได้เลยครับว่าไปแถวถนนจรัญสนิทวงศ์
ในกรุงเทพเรานี่เอง
ในกรุงเทพเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าน้ำเอ่อริมตลิ่งขึ้นมาแล้วก็ท่วมตรงแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าไปในพื้นที่ฝั่งธนท่านก็เสด็จไปเยี่ยมในระหว่างที่เสด็จเยี่ยมช่วยเหลือต่างๆไปนั้นเนี่ยมีราษฎรคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ชูธนบัตรตั้งแต่ตัวเขาอยู่ในน้ำนะฮะธนบัตร
ยืนแช่น้ำอยู่
ตัวเขาอยู่ในน้ำเขาก็ชูธนบัตร20
ค่ะ
บาทขึ้นมาแล้วก็ยื่นมือมาให้ท่านก็ทรงแปลกพระทัย ท่านก็ถามว่า ฉันมาช่วยแล้วทำไมถึงเอาเงินให้เขาบอกก็ให้เงินไปเพื่อให้ท่านไปช่วยคนอื่นต่อไป นะ
อืม
จากจุดนั้นทรงรับธนบัตรเปียกๆ20 บาทฉบับนั้นเนี่ยกลับเข้ามาแล้วก็กลับมา
ค่ะ
ตั้ง พระราชปณิธานว่าถ้าอย่างนั้นเรามาตั้งมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากภายใต้ ร่มของสภากาชาดไทยน่าจะเป็นประโยชน์นะจากนั้นนั่นเป็นที่จุดกำเนิดนั่นคือ27 ปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมภัยแล้งเนี่ยสลับวนเวียนกันเข้ามาอยู่ตลอดเวลา ส่วนหนึ่งมาจากเรื่องการ พัฒนาเมืองและไปขวางทางน้ำซึ่งอันนั้นก็เป็นสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีรับสั่งในเรื่องนี้อยู่เป็นระยะระยะนะครับ
ค่ะ
หรือเรื่องป่าต้นน้ำไม่สามารถดูดน้ำเก็บไว้ได้น้ำลงมาจากป่าอย่างรวดเร็วก่อให้เกิดน้ำท่วมไหลหลาก ดินโคลนถล่มแบบนี้เนี่ยราษฎรได้รับความเดือดร้อน แล้วก็พอเป็นฤดูฝนเนี่ยแบบเรื่องแบบนี้จะก็มาเป็นประจำนะครับพอหมดฤดูฝนในภาคเหนือ เดี๋ยวก็น้ำเหนือก็จะค่อยๆไหลมาเป็นก้อนมวลน้ำขนาดใหญ่ก็จะไหลลงมาท่วมพื้นที่ราบภาคกลาง ซึ่งพื้นที่ราบภาคกลางนั้นเนี่ยก็จะเป็นตลิ่งนี่ก็จะถูกน้ำเทอขึ้นไป ท่วมเข้าไปในพื้นที่นาข้าวเสียหายแล้วถ้ายิ่งเข้าเมืองก็เป็นพื้นที่ที่เปราะบางต่อเรื่องการมาของน้ำในภาคอีสานก็จะเป็นปัญหาเดียวกันแม่น้ำชีเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
เวลาฝนลงมา กว่าแม่น้ำจะไปออกจากประเทศไทยไปได้ที่แม่น้ำโขงเพราะแม่น้ำชีจะไม่ไปไหนเลยนะครับต้องออกน้ำแม่น้ำโขงอย่างเดียวแต่เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเพราะนั้นกว่าที่เขาจะเลี้ยวเลาะเคาะเคี้ยวแล้วเมื่อมารวมกับเรื่องแม่น้ำมูลด้วยกันที่จังหวัดอุบลราชธานีเพราะฉะนั้นแม่น้ำชีในช่วงที่ไปผ่านอาจจะเป็นศรีสะเกษร้อยเอ็ดสกลนครพวกนี้เนี่ยก็จะมีอาการน้ำท่วม
ค่ะ
นั่นก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่แปลว่ามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพาก็เก็บข้อมูลสถิติเหล่านี้ไม่ว่าจะน้ำเหนือน้ำ ภาคกลางที่จะเอ่อขึ้นมาแล้วก็น้ำภาคอีสานเนี่ยจะมาในช่วงเวลาใกล้เคียงกันเพราะเป็น
ค่ะ
ผลกระทบจากมรสุมลูกใหญ่ๆที่จะผ่านเข้ามานี่ยังดีนะครับว่า ภูเขาสูงในประเทศลาวและเวียดนามเนี่ยได้ขวางเอาไว้ทำให้เราเนี่ยส่วนมากจะเป็นเพียงโดนหาง depression แต่กระนั้นก็ตามเนื่องจากเราเป็นดินแดนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเพราะฉะนั้นที่ดินจะไม่ค่อยสูงมาก ราษฎรก็จะเจอน้ำท่วมนี่เป็นประจำความช่วยเหลือต้องรีบส่งลงไป พอหมดฤดูหน้าฝน ของพวกภาคกลางต่อไปคนที่จะเริ่มเดือดร้อนเนี่ยก็จะเข้าเนี่ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยก็จะเป็นช่วงของพื้นที่ภาคใต้
ภาคใต้ค่ะ
ใต้สุดนั้นเนี่ยนราธิวาสนครศรีธรรมราชพวกนี้เขาก็จะเริ่มโดนละ ก็จะกลายเป็นว่าเอ๊ะงานนี่มีตลอดทั้งปีนะครับการระดมทุนเพื่อจะชักชวนให้ประชาชนมามีส่วนร่วม จึงเป็นเรื่องสำคัญ แต่ละปีแต่ละปีก็จะจัดงานที่เราเรียกว่างานวันเพื่อนพึ่งพา
อืม
งานวันเพื่อนพึ่งพานั้นจัดขึ้นมา จริงอยู่ว่ามีการออกร้านจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วก็ อาหารการกินที่ผู้คน คุ้นเคยชินกับการที่มาเดินงานเพื่อนพึ่งพาแต่สารกิจที่เกี่ยวข้องสำคัญสำคัญก็คือเป็นโอกาสที่จะทำให้คนเมืองละครับเพราะคนที่มาเดินงานเพื่อนพึ่งพาส่วนใหญ่เป็นคนเมือง
ค่ะ เป็นคนเมืองใช่ค่ะ
เป็นคนเมืองแล้วก็ได้รับการปกป้องเพื่อไม่ให้น้ำมาท่วมเมือง ดังนั้นทำให้เขาเห็นว่าหนึ่งความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่เขาอยู่ในส่วนต้นน้ำกลางน้ำนั้นเขามีความเดือดร้อนและความช่วยเหลือที่ออกไปจากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากเป็นประจำทุกปีนั้นเนี่ยต้องอาศัยมาจากความช่วยเหลือของพี่น้องประชาชนด้วยเหมือนกัน เพราะนั้นก็จะมีกิจกรรมนะฮะตั้งแต่
ค่ะ
ทำนิทรรศการให้ดูว่าน้ำมันเป็นยังไง แล้วของเขาเป็นยังไงบ้างท่วมไม่ใช่แค่ท่วมบ้านเรือนราษฎรนะท่วมไปถึงวัดวาอารามนะ พระท่านออกบิณฑบาตไม่ได้แล้วท่านจะฉันอะไรอย่างนี้เป็นต้นทำให้พี่น้องประชาชนที่มาเดินชมงานเนี่ยเขาจะเห็นได้ภาพว่านะมีหลายเรื่องที่ฉันก็ลืมคิดไปเหมือนกันมีเรื่องแบบนี้หนึ่งให้ความรู้เพราะฉะนั้นการแสดงนิทรรศการก็มี ส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่องการชักชวนให้ผู้คนมา ท่านอยากจะมามีส่วนร่วมในการบรรจุถุ
อืม
งยังชีพที่จะใช้ในการพระราชทานออกไปมีถุงให้สามารถไปศึกษาได้หลายแบบบางคนมาบอกไม่มีเวลาไม่มีแรงที่จะไปช่วยบรรจุถุงหรอกเพราะนั่งแล้วอาจจะมีวิธีของเขา ว่า แต่น่าสนใจนะครับเวลาที่ใครได้ไปเห็นแล้วก็จะรู้สึกว่าโอ้จริงๆแล้วเนี่ยเป็น ความเอาใจใส่
ค่ะ
ของท่านที่จะ ผ่านประสบการณ์ในแต่ละน้ำท่วมแต่ละน้ำท่วมแล้วก็ส่งของกันไปนั้นเนี่ยของต้องไปให้เร็ว สองเมื่อของต้องเดินทางเป็นจำนวนมากนั้นเนี่ยน้ำหนักของที่มันทับกันนั้นเนี่ยมันก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาเรื่องถุง วัสดุหรือห่อหีบต่างๆมันอาจจะบุบแตกได้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ท่านก็จะส่งให้เลือกว่าอะไรลงก่อนลงหลังค่อยๆผ่านสร้างประสบการณ์นะครับว่าอะไรเรียง้ลงอะไรในถุง
โอ ละเอียดมาก
ละเอียดนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันพวกอาหารการกินที่จะต้องส่งไปให้ในถุงยังชีพเพื่อจะให้ถึงราษฎรซึ่งณเวลานั้นเขาก็อาจจะต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือนหรือแม้กระทั่งเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนอยู่ชั้น2อยู่อย่างเดียวนะครับอยู่อย่างนั้นกันเป็นอาทิตย์เป็นเดือน แล้วต้องรับประทานอะไรต่างๆเนี่ย ท่านก็ทรงชิมเอง ฮะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนั้นเนี่ย ทรงมีชื่อเสียงอยู่แล้วเป็นที่รู้จักว่าท่านทรงสนพระทัยในเรื่องอาหาร ท่านเลี้ยงดูพระธิดาของท่านมาตั้งแต่เด็กท่านก็จะเข้าใจเรื่องนี้ท่านก็จะ หาวิธีตั้งแต่ทอดไก่ยังไงถึงจะให้อร่อย
อืม
ไปอันนี้เป็นพวกอาหารปรุงสุกนะครับ
ค่ะ
ก็ทรงมีพระดำริในการที่จะจัดให้มีรถประกอบอาหาร เพื่อจะวิ่งเข้าไปในพื้นที่เลยไปหาที่จุดตั้ง แล้วก็ประกอบอาหารสด ให้ผู้คนรับประทานให้ร้อนอร่อย ก็มีคนถามว่าทำไมถึงจะต้องทำอย่างนั้นในเมื่อสามารถส่งถุงยังชีพเฉยๆไปแล้วอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ไปจัดการเองได้ท่านก็บอกว่ากำลังใจคนสำคัญมากเวลาที่อยู่ในท่ามกลางพื้นที่ที่มัน ถูกตัดขาดแล้วหรือว่าอาหารการกินไม่ดีเขาอยู่ห่างจากบ้านเขาแล้วญาติพี่น้องก็ต้องมาอยู่กันใต้เต็นท์ใต้อะไรต่างๆนั้นเนี่ยการให้เขาได้ทานอาหารร้อนๆอร่อยเขาจะรู้สึกดีกำลังใจเขาจะดีอันนั้นเป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ส่วนของที่อยู่ในถุงที่บรรจุถุงถ้าเป็นพวกกลุ่มอาหารแห้งอะไรต่างๆปลากระป๋องหรือของพวกนี้นะครับก็จะทรงชิมเอง แล้วก็บอกเลยว่าน้ำจิ้มไก่ยี่ห้อนี้ หรือรสชาตินี้อันนี้กำลังดี อันนั้นอาจจะเผ็ดไปหรืออะไรต่างๆนะฮะนมเด็กหรืออะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยล้วนแต่ทรงเอาพระทัยใส่ แล้วก็จะคอยกำชับบรรดากรรมการ แล้วก็เจ้าหน้าที่จิตอาสาของเราที่ออกไปทำงานเนี่ยให้คำนึงถึงของแบบนี้ด้วย อันนั้นก็เป็นเรื่องเวลาที่น้ำท่วมมาแล้ว แล้วก็ออกไปช่วย ก็ได้อาศัยประสบการณ์ 27 ปีเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ที่ทำให้ค่อยๆ ถอดบทเรียนกลับเข้ามาว่า แค่เอาของไปช่วยเฉยๆนั้นเนี่ย คนทั่วไปนึกไม่ออก แล้วก็ปริมาณของที่ต้องออกไปทีหนึ่ง4,000 ถุง 6,000 ถุง หรือบางกรณีเนี่ย พอฝนตั้งเค้าเรารู้แล้วกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแล้วว่า ฝนขนาดใหญ่จะเข้ามาในพื้นที่ใดพื้นที่ใด เรารู้แล้วว่าพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำโอกาสที่น้ำจะท่วมจะมาอย่างรวดเร็ว ถ้ารอให้ขนของจากวันนี้ไปถึงเมื่อเขาเริ่มท่วมแล้วอาจจะต้องใช้เวลาถึง 2-3 วัน ถ้าอย่างนั้นอาจจะต้องเคลื่อนย้ายถุงยังชีพเหล่านี้ไปกองรอไว้ในที่ใดที่หนึ่งที่เป็น
ค่ะ
center ในแถบนั้นนะครับ พอปั๊บเรารู้แล้วว่าน้ำยังไงก็มาแน่ การเดินทางจาก จุดจ่ายเนี่ยมันก็จะได้เคลื่อนที่ได้เร็ว เข้าถึงพื้นที่ได้เร็ว วิธีการในการจัดการก็อีกเหมือนกันครับว่านี่ขนาดแค่เรื่องบรรเทาทุกข์อย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
การบรรเทาทุกข์นั้นเนี่ยเราจะทรงตั้งหลักการเอาไว้ แล้วก็ทรงเห็นพ้องต้องกันตั้งแต่ องค์ประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพก็คือพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถแล้วก็สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทราธิปยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์นั้นเนี่ยท่านก็จะ ตกลงบอกกับกรรมการเอาไว้ว่า จะไม่พยายามรีบเสด็จเข้าไปในพื้นที่ เวลาที่น้ำเขากำลังท่วมๆเจ้าหน้าที่ที่มีทั้งหมดเขาต้องระดมเพื่อไปช่วยราษฎรก่อน
ค่ะ
ถ้าหากว่ามีเจ้านายเสด็จเข้าไป เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จัดพระวักวงในเรื่องการมาถวายการต้อนรับดูแลการต่างๆเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวกลัวว่าจะทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับความช่วยเหลือช้าลง เพราะนั้นก็จะทรงจะรอจนกระทั่งเมื่อน้ำลดแล้วอะไรแล้ว จึงจะค่อยพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องการจะเสด็จเข้าไปในพื้นที่ แต่ว่าจะทรงมอนิเตอร์ทรงติดตามอยู่สม่ำเสมอนะครับ เพื่อว่าดูว่าน้ำเข้าที่ไหนแล้ว น้ำท่วมที่ไหนแล้ว ความช่วยเหลือของใครเข้าไปถึงไหนแล้ว ถ้าตรงไหนที่ยังขาดค่อยมาเติม ปกติแล้วเนี่ยน้ำใจไทยเนี่ยเดินทางรวดเร็วอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยต้องตกลงกันว่าเอาเป็นว่าให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็น เจ้าหน้าที่จราจรใหญ่ของแต่ละพื้นที่
ค่ะ
ว่าจะขอพระราชทานถุงจากที่ใด เอาไปไว้ที่ไหนจำนวนสักเท่าไหร่ แล้วก็เอาไปจัดดำเนินการ ถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยระบบมันก็จะได้ไม่ต่างคนต่างทำเพื่อให้มีเบอร์หนึ่งในพื้นที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นคนที่ดูแล เป็นคนออกหนังสือมาถึงมูลนิธิมูลนิธิก็จะรีบประชุมกัน ในกรณีหลังๆนี้เราก็ใช้ระบบการประชุมทางออนไลน์ได้ เพื่อจะทำให้ความสามารถในการคณะกรรมการบริหารสามารถอนุมัติได้ทันที เพื่อจะของจะออกไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปจัดงานเพื่อนพึ่งพาเราก็จะมีโอกาสได้เล่าเรื่องแบบนี้ ผ่านป้ายบอร์ดนิทรรศการ และถ้าประชาชนมีความรู้สึกอยากจะมีส่วนร่วมจะบริจาค จะเป็นเงินจะเป็นสิ่งของ หรือว่าจะเป็นเรื่องการที่เขาบอกว่าแม้การบรรจุถุงเนี่ยเป็นประสบการณ์บางอย่างที่เขาอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันยังไงกัน ผมก็ไปร่วมมาแล้วนะครับ หลักการก็คือว่าเขาจะเอาของที่จะต้องใช้ในการบริจาคเนี่ยกองเป็นสถานีสถานีเอาไว้ แล้วก็ตัวคนที่จะเอาของไปใส่ถุงนั้นเนี่ยก็จะถือแต่เฉพาะถุงเปล่า เดินตามสถานีที่ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ
ค่ะตามจุด
เพื่อจะ รับของลงไปเนี่ย
ค่ะ
นะพวกของหนักจะลงก่อนนี้เป็นต้นนะครับ พวกข้าวสารอาจจะลงก่อน แล้วก็ปิดท้ายด้วยพวกซอสเซิร์ชต่างๆ ที่มันจะไม่แตก แล้วก็ผูกถุง อันนี้แล้วก็กองเอาไว้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเฉพาะแค่การบรรเทาทุกข์นะครับ เมื่อทำงานมา 20 กว่าปีเนี่ยเราก็ค่อยๆ ถอดบทเรียนครับว่านอกเหนือจากการ รีบไปเพื่อจะไปบรรเทาทุกข์สิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือเรื่องของการ เตือนภัยล่วงหน้า ต้องสามารถเตือนภัยล่วงหน้า
อืม
แล้วก็พบอีกฮะว่าสถานีตรวจวัดปริมาณน้ำฝน และปริมาณน้ำท่าที่เคลื่อนอยู่นั้นเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นราบหมดเลยในประเทศไทยนะยังไม่มีการไปติดสถานีโทรมาตร ซึ่งมันจะก็ต้องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วมันก็จะรับปริมาณถ้วยตวงของมันว่า น้ำฝนลงมาเนี่ยตอนนี้กี่มิลลิเมตรแล้ว แล้วถ้าเป็นปริมาณแบบนั้นเนี่ย ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่มีลาดชันสูงเนี่ยโอกาสดินสไลด์สูง โคลนถล่มง่าย แล้วก็น้ำป่าไหลหลากลงมาเนี่ยพวกนี้ต้องไปอยู่ป่าต้นน้ำอาจจะอยู่บนภูเขา ปรากฏว่ายังไม่เคยติดเลย ก็ได้ลงมือทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นมูลนิธิกลาง ก็เชิญบรรดาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมป่าไม้นะกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ท้องถิ่นตลอดจนกระทั่งแม้กระทั่งจิสด้าซึ่งดูแลเรื่องของดาวเทียมกรมอุตุนิยมพวกนี้เขาก็จะเข้ามาร่วมมือกันนะฮะและในสุดก็สามารถ
ค่ะ
ร่วมกันกับมูลนิธิอุทกพัฒน์อย่างเงี้ยไปติดตั้ง เครื่องอุปกรณ์ในการตรวจวัดที่เรียกว่า telemeter ในภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่าโทรมาตรโทรมาตรมันรับอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะส่งสัญญาณลงมา เราอยู่ส่วนกลางเนี่ยเรารับแน่นอน แต่มันจะช้านะครับถ้าหากว่าเราเป็นคนรับสัญญาณอ่านสัญญาณแล้วก็อธิบายออกไปยังพื้นที่
ค่ะ
เราก็เลยจะต้องมีกิจกรรมในการไปฝึกอบรมบุคลากรนะในท้องถิ่นในอบตในเทศบาลใน
อืม ค่ะ
หมู่บ้านในชุมชน
อา
เพื่อให้เขาอ่านข้อมูลเหล่านี้ให้เป็น
สามารถเตือนภัยตัวเองได้
เตือนภัยตัวเองได้
ค่ะ
ในหลายกรณีพอเขาเป็นอย่างนั้นปั๊บเขาก็อยากจะสื่อสารแต่ในระหว่างนั้น สมมติว่าฝนตกแรงเสาไฟฟ้าขาดหรือว่าสัญญาณไฟฟ้าสัญญาณมือถือไม่มีในพื้นที่นั้นเนี่ยก็ต้องให้เขาใช้วอกกี้ทอกกี้คือวอแดงให้เป็น
อาๆวค่ะ
ก็ต้องไปอบรมเรื่องการใช้วอ
อ๋อ
แล้วบางกรณีถ้าไปช่วยผู้คนออกเราก็ต้องอบรมเพื่อจะทำให้เขาสามารถใช้ผูกเงื่อน หรือว่าการใช้เรือการโรยตัวการอะไรต่างๆ เข้าไปช่วยคนออกมาได้อย่างปลอดภัย ของพวกนี้ก็จะเป็นของที่มูลนิธิได้ทำมานี่เป็น2ท่อนนะครับ
ค่ะ
ท่อนที่เมื่อกี้อันเริ่มมันต้องเริ่มมาจากเรื่องของการที่ คุ้นเคยกับเรื่องเข้าไปบรรเทาทุกข์ก่อน
ค่ะ
บรรเทาทุกข์ให้เร็ว ท้องต้องอิ่ม อาหารต้องดีข้าวของต้องเรียบร้อย2ก็คือว่าต้องเตือนภัยให้ได้ล่วงหน้าให้มากที่สุด แล้วก็ต้องเป็นการเตือนภัยเฉพาะเป็นพื้นที่เพราะถ้าประกาศเตือนภัยทั้งภาคเนี่ย คนบางพื้นที่เขาบอกว่าเอ๊ะอะไรฉันเกี่ยวด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าหากเป็นเรื่องว่าโทรมาตรตัวนี้มันสามารถครอบคลุมพื้นที่ใต้น้ำ ใต้ทางเดินของน้ำของมันมาประมาณสัก 3-4 ชุมชนเนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่าอันนี้เกี่ยวกับเขาโดยตรง ไม่ต้องไปดูอันอื่นหรือดูอันเนี้ยนะครับ สุดท้ายก็คือว่าเวลาที่น้ำลดแล้วเนี่ยก็จะเกิดว่า โอ้โหมันกวาดข้าวของเข้าไปหมดเลยไอ้เรื่องกวาดข้าวของซื้อข้าวของใช้ในชีวิตประจำวันนั้นเรื่องหนึ่งแต่ที่เป็นประเด็นมากก็คือว่าเขามักจะมีอาชีพเกษตรกรรม
อืม
ดังนั้นเนี่ยพันไม้พันพืชอะไรต่างๆของเขานี่หายหมดเลยเราเคยมีกรณีที่อุบลราชธานี
ค่ะ
อุบลราชธานีมีหมู่บ้านอันหนึ่งที่เขาปั้นเตาถ่าน
ค่ะ
เตาอั้งโล่เนี่ยนะครับแล้วขาย
ค่ะ
เขาใช้ดินของเขาที่มันเป็นกองพูนของเขาอยู่มาโดยตลอดเลยแต่น้ำท่วมนานมากมันทำให้มูลดินทั้งอันนั้นเนี่ย
อืม
มันละลายหายไปกับน้ำหมดเลย
ไปหมดเลยค่ะ
เพราะนั้นเขากลับมาอยู่เขากลับเข้าหมู่บ้านไปเนี่ยเขาไม่มีดินที่จะมาใช้เป็นวัตถุดิบในการปั้น
คือทำอาชีพตัวเองต่อไม่ได้
ทำไม่ได้เพราะนั้นก็ส่งให้ไปหาซื้อดินชนิดนี้จากที่อื่นนะครับขนขึ้นรถ10 ล้อมาเลยแล้วก็เอามาส่งให้อย่างนี้นะเพื่อให้เขาฟื้นฟูเพราะทักษะของเขาไม่ใช่เป็นทักษะเพาะปลูกเขาเป็นทักษะในการปั้นเตา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปหาดินมาให้เขาปั้นเตาอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็พระราชทานดินสำหรับการปั้นเตานี่ก็เป็นของที่ไม่ได้ตั้งใจมาตั้งแต่ต้นแต่ว่าเมื่อเข้าไปช่วยแล้วมีความผูกพันแล้วเข้าใจปัญหาของเขาแล้วเนี่ยการฟื้นฟูเขาก็ต้องแล้วแต่ละว่าแต่ละพื้นที่อย่างเช่นพื้นที่ย้อมครามปรากฏว่าน้ำท่วมนานจนกระทั่งต้นครามมันตายหมดเลย แล้วถามว่าแล้วเขากลับมาแล้วเขาจะต้องทำผ้าย้อมครามของเขาต่อผ้าหาได้แต่จะย้อมกับครามอะไร
อา
เพราะนั้นก็ต้องไปหาพันธุ์ครามก็ต้องไปทำความร่วมมือกับสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยนักวิจัยต่างๆเพื่อจะไปวิจัยและค้นหาพันธุ์ที่ดีส่งเข้าไปให้เขาเพื่อจะเข้าไปเผยแพร่พันธุ์ให้กับเขาอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนั้นก็เป็นงานที่เห็นไหมครับว่ามันมีวงจรของมันมีทั้งวงจรของเวลาวงจรของช่วงเวลาวงจรของตัวภัยที่มันเข้ามาแล้วก็วงจรของการเรียนรู้และเผยแพร่งานเพื่อนพึ่งพาในแต่ละปีจึงเป้าหมายอยู่ที่เรื่องแบบนี้ครับ
ถ้าอย่างนั้นเท่าที่เราฟังมาจากจุดเริ่มต้นของเพื่อนพึ่งพาก็คือการไปบรรเทาทุกข์เรื่องอุทกภัยให้กับพี่น้องประชาชนปรากฏว่าเวลาเราเข้าไปช่วยเหลือเราเจอปัญหาที่มากกว่านั้นเพราะฉะนั้นต้องสอนให้เขา
ใช่ครับ
รู้ว่าเตือนภัยจะต้องไปดูจากตรงไหนอย่างไรให้เขารู้นะว่ามันกำลังและน้ำมันกำลังจะมาแล้ว
บางเรื่องสอนบางเรื่องเราไปเรียนนะครับเพราะเขาก็รู้บางเรื่องมากกว่าเรานะครับ
มีโอกาสสูง เหมือนเขามีปราชญ์ชาวบ้านอยู่ในพื้นที่
ใช่มีปราชญ์ชาวบ้านที่เขารู้เขามีวิธีมูเขามีวิธีดูของเขาด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้เราก็ได้ไปเรียนรู้ด้วยเหมือนกัน
แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
งานเพื่อนพึ่งพาเนี่ยจึงตั้งธีมตั้งชื่อเอาไว้นะครับเป็นงานที่ชื่อว่าเพื่อนไม่ทิ้งกันในยามยาก
ค่ะ อืม
คำว่าเพื่อนไม่ทิ้งกันนั้นเนี่ยไม่ได้หมายเฉพาะมูลนิธิไม่ได้ทิ้งชาวบ้านนะครับแต่ชาวบ้านก็ไม่เคยทิ้งมูลนิธิ
ค่ะ
คนชั้นกลางที่เดินอยู่ในเมืองมาเดินงานเพื่อนพึ่งพาก็รู้สึกว่าท่านก็กำลังไม่ได้ทิ้งเพื่อนร่วมชาติของท่านนะท่านมาแล้วท่านสามารถร่วมแค่ร่วมได้รับความรู้ ก็ดีแล้วถ้าท่านสามารถร่วมได้โดยการร่วมบริจาคยิ่งดีใหญ่หรือถ้าท่านบอกว่ามีแรง ไม่ได้มีเงินบริจาคแต่มีแรงอยากมาช่วยบรรจุถุงมาถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยการบรรจุถุงเนี่ย เราจะเห็นนะครับว่าเดี๋ยวนี้น้ำท่วมแรง
ค่ะ
เพราะว่าฝนขนมาทีหนึ่งเนี่ยเมฆขนมาเยอะมากเลยพอตกลงไปแล้วน้ำก็ท่วมอยู่นาน ความช่วยเหลือเวลาเมื่อก่อนเนี่ยเขาขอกันประมาณ800ถุง 1,000 ถุง 2,000 เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับเดี๋ยวนี้ขอกันประมาณ 2,000 3,000 4,000 ถุง
อืม
4,000 ถุงเนี่ยบรรจุกัน3วัน3คืนยังไม่ครบเลยนะครับ แล้วใช้คนเป็นร้อยๆเนี่ยก็ยังแทบไม่ทัน เพราะฉะนั้นก็เป็นของที่ทำให้คนชั้นกลางได้เรียนรู้ผ่านการเดินงานเพื่อนพึ่งพา เนี่ยครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อประเด็นไฮไลท์สำคัญจริงๆ ท่านได้เล่าไปแล้วแหละว่าในแต่ละปีจะมีงานเกิดขึ้น แต่ปีนี้จะมีความพิเศษอย่างไร เราจะเจออะไรในงานบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อค่ะ